ต้น
กระปูพี่น้องกระปูกระปูสิ
ใช้ทุกอย่าง
สิอ่อมพะนะ ใส่ถุงใดที่มันบ่ตายเอาพ่อไปดองตำกับหุง มันสิบ่เจาะขาดติ นี่อย่างตรงนี้ กระปู สิเก็บกระปูไปดอง หาแนวใส่กระปูอยู่พี่น้อง หาแนวใส่กระปูไปดอง ป๊าด มันมีถุงแต่แงงเขาถุงนี่อย่างก็เขาเอิ้นถุงตะไคร่ๆหั่น เออมันสิตายบ่
ตรงนี้ก็สิว่าตายสิมันมันจอจอ
ตายบ่เขาก็เจาะเอาจ้ะ มัดแล้วก็เจาะ
ถูก
เอาตัวจังซ้ำๆนี่
ว้ายยังมาเรียกกินแต่เจ้าของอะไรที่
<laughs>
เสียพระกันไปตัวดองที่ไปดองไงยังตัวใหญ่หวะ
มันไม่มีตัวใหญ่เลยนี่
เนี่ยตัวซ้ำเนี่ยไปดอง
ไปเอาไปดอง เก็บกระปูไปดองไปดอง ป้าเพิ่นบ้านเพิ่นก็สิหลายแท้เอา
ตัวเจ็บคนข้าเดียวเขาจะได้เป็นตัว
บ้านเฮามันคือบ่มี
เอาไป
ได้จักตัวละ
เดี๋ยว
เอาพอไปดองหั่นล่ะ
เดี๋ยวไป
พอไป
เด็กปุ๊บนึงเลย
เออเอาอีกจักหน่อยพอ
แต่ว่าต้นน้อยไปดอง
เอาตัวน้อยๆหั่นล่ะ
อืม
เก็บเอาเรียกเอาตัวน้อยๆหั่น
ดองแล้วหาตัวมันทำที่ไง
ไปดองไง เอาได้ตำแปะตำแปะโลด
ตัวก็มีไปดอง
เออ
ตัวก็ไปทอด
ไหนตัวซ้ำใดไปดอง
ตัวก็มี
เออนั่นล่ะ เมื่อนั้นก็อ้อ อ้อให้พ่อใหญ่คำ อืมฮะ
ตัวมาไปเอา
นี่ได้แล้วพี่น้อง
หาถูกมาจุกอันนี้แล้วก็มาเสียปั๊บเสียปั๊บ
นี่ เอาไปดองเอาไปดอง โอ้เหียจ้ะ
แล้วว่าเอา
อ่ะทางนี้สิเอา
ตัว แล้วว่าเอาตัวไปตายไปออก
อ้อมบ่ ทางนี้สิอ้อม
ไปออกก็ต้องเอาตัว ตัวใหญ่ๆ
เจ๊ ไอออีปูหันบ่
อืม
มาเผากี้กันอยู่นี่กันย้อน
เออโอ้ยมาตก
อีปูโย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 หนีบมือ มากี้กันอยู่นี่กันย้อนนี่อ้อมอีปูนี่ดิ <laughs> งึดหลาย
อ้าวคนละ
พอดีเลยเนี่ยหมูมันตายขวากิน ไปซ้าย เดี๋ยวหมูเนี่ยก็โตะแจะ มัน มัน
ห้อง
อย่าไปแกะออกจากกันที่ละเฮยมาเบิดโลด
หัวหลุดไหม
แล้วแกะออกเบิดแล้ว ทั้งต้อยบักพร้าวแห้ง เพิ่นบอกให้ยกซั่วมาไปฟันออกเบิด พี่น้องคัดอีปูคัดอีปูสิเฮ็ดกับข้าวอ่อมบ่อ๋ออีปูเฮ้ยหยังก่อ
คือว่ามีผักผู้ใดไปซื้อผัก
บ่ไปซื้อเด้อ